ศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศครับ LIVERPOOL สามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อีกหนึ่งครั้ง โดยการมาเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เป็นจ่าฝูงณตอนนี้ กับการที่ต้องมาเจอนิวคาสเซิลที่ฟอร์มดีมากๆครับ กับการเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษณตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้เส้นทางการลุ้นแชมป์ของ LIVERPOOL วิโกลินจะเป็นอย่างไร เมื่อต้องมาเจอกับทีมฟอร์มเทพณตอนนี้อย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองครับ สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5%ครับ กับช่วงคริสต์มาสอย่าลืมไปเก็บ candy และนำไปแลก FC Coin ฟรีๆได้เลย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเอาละครับผมเดินหน้าต่อไปเตรียมความพร้อมเข้าสู่เกมกับนิวคาสเซิลในศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบชิงที่เวมบลีย์นั่นเอง วันนี้ครับ LIVERPOOL มาระบบ 4-3-3 แบบ false nine ครับยังคงไว้ใจใช้ทางด้านของคริสเตนเซนคู่กับซาลีบา แต่ว่าเซตแบ็คขวาซ้ายเปลี่ยนนิดนึงครับ เพราะว่าทางด้านของอฟองโซเดวี่วันนี้โดน drop ไป เป็นนูโน่เมนเดสลงแทนและทางด้านแบ็คขวาเป็นคาวินแลมซี่แทน เฮ้ย ถือว่าวันนี้ LIVERPOOL มาแปลกพอสมควรครับอะไรครับผมวิโก้ลินครับกับการลุ้นแชมป์คาราบาวครับในปีนี้ ในปีที่แล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในศึกซีรีส์เออิตาลีครับทุกคนทางด้านของโอลินก็รับโคปาอิตาเลียมาเหมือนกันนะ ปีนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นแชมป์ในส่วนของคาราบาวครับอีกครั้งกับ LIVERPOOL เอาละครับผมเกมจะเริ่มต้นจากฟากฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดุเดือดมากครับ โดยขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โอลินบังอยู่แล้วรอจังหวะพลิกแล้วอ้อมมาสวยมากๆที่โอลิเซ่ ออกขวามาคาวิลเลมซี่ แล้วเปิดเข้ามาโอลินพักอกจังหวะนี้แล้วโอลินเข้าซ้ายยิงอีกทีโอ้โหเกือบไป แล้วเอนโดอีกที แล้วสามอีกทีโรบัตกาเรียบร้อยเป็น 1-0 จาก LIVERPOOL แล้ว โอ้โหล้ำหน้า ฝ่ามาที่วาราวิชแล้วขึ้นมาวาราวิชจบได้ไหมโอ้โห LIVERPOOL จังหวะนี้หลวมอีกแล้วครับ เป็นการประกบตัวที่ไม่ค่อยได้มีจังหวะชิดเท่าไหร่ครับปล่อยกองหลังของนิวคาสเซิลยืนโล่งไปหน่อยถือว่าเป็นการยืนที่ไม่ค่อยเข้าขารู้ใจอีกแล้ว จังหวะเนี้ยคือซาลิบาเสียเหลี่ยมไปแล้วผมว่าคริสเตนเซนต้องมาซ้อนแล้วนะแต่ว่าคริสเตนเซนเลือกที่จะยืนมองครับทุกคนแล้วก็ปล่อยให้ซาลิบาเนี่ยวิ่งตามเองแล้วกลายว่าวราวิชโล่งจัดโอ้โห LIVERPOOL ฝ่ามาจังหวะนี้แรมซี่หยอดเข้ามาโอลินมองสะบัดโอ้โหมันข้ามคานไป แต่ก็พยายามทำทุกอย่างจริงครับวิโก้ลินครับในการเชื่อมบอลและก็จบบอลรวมถึงลงมาช่วยเกมรับด้วยนะ LIVERPOOL ต้องแก้เกมนะครับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปยังคงดึงดันที่จะใช้เซตกองหลังอย่างคริสเตนเซ่นกับซาลิบาซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าคือปัญหาหลักของ LIVERPOOL เลยก็ว่าได้เพราะคู่นี้ยังไม่เข้าขากันเลยแล้วปราซิออสแกมาสวยครับมาที่โตนาลี่แทงออกมาจังหวะนี้บาคูเปิดเข้ามาแล้วมงของซาลิบาโอลินลงไปช่วยก็ได้แค่บังบังเบียดเบียดอยู่ครับแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาเลยโอ้โหโอลิเซ่กระชากมาแล้วจังหวะนี้เรารออยู่ด้านในโอลิเซ่หยอดเข้ามาแล้วโอลินจังหวะนี้ยิงโอ้โห สวยจะจัดกับวิโกลินมาทุกสถานการณ์จริงๆครับบอลค่อนข้างที่จะมาย้อนแล้วก็เบาครับหมูจังหวะนี้ตวัดยิงสวยงามจัดๆโอ้โหไว้ใจได้อีกแล้วเรื่องการจบสกอร์ มาดูจังหวะนี้ครับโอลิเซ่เปิดย้อนเล็กน้อยแต่ว่าถือว่าวางเท้ายิงและเท้าขวาเนี่ยคือไม่ได้ถนัดอยู่แล้ว แต่ว่าถือว่ายิงได้ดีมากครับเพราะว่ามันข้ามตัวนี้เข้าเสาสองไปเลยแบบสวยงาม สามารถที่จะกลับมาได้แล้ว 1-1 แล้วเปลี่ยนแล้วโอลิเซ่ออกครับเป็นหลุยส์ดีอาร์ตลงมาในครึ่งหลังครับและ LIVERPOOL ครับตรงกลางครับโรบอตก้ายังแก้ไขได้สวยครับนิวคาสเซิลฝากมาที่นิโก้กอนซาเลสแล้วฝากออมมาจังหวะนี้มาถึงวราวิชจีกลับมาแล้วนิโก้กอนซาเลสยิงติดบล็อกเอนโดแล้วสาดไปติดหน้าเมนเดสออกหลังมันเตะมุมของ LIVERPOOL วิ่งเสียบเข้าด้านในแล้วขอบอลจังหวะเดียวหูไม่ทะลุครับต้องชมบาคูเนี่ยบังได้อยู่เลยแล้วสวนกลับของนิวคาสเซิล LIVERPOOL วันนี้เนี่ยมาเน้นตั้งรับครับไม่เปิดแลกกับทางด้านของนิวคาสเซิลเลยแล้วฝากเข้าไปตรงกลางอันตรายมากเอามาสจังหวะนี้เอามาแทงต่อมาส่วนเบเกอร์โดนจอโจโอ้โห LIVERPOOL เหลือเชื่อครับคือปล่อยง่ายเกินไปตรงกลางนี่คือเบรกไม่ได้การไม่มีกลางรับอาชีพนี่คือปัญหาหลักจริงๆอะมันไม่มีตัวเบรกก็ดวน และคือจังหวะนี้เอนโดที่ควรจะต้องอยู่ตรงหน้าแผงเกมรับไม่อยู่ด้วยครับ แล้วมาโล่งๆเนี่ยก็เห็นใจคู่เซนเตอร์นะ เกม LIVERPOL ก็ถือว่า หลังจากยิงประตูตีเสมอได้ก็ไม่ได้ว่าดีขึ้นนะครับก็ยังเน้นรับและก็เปิดแผลให้กับนิวคาสเซิลมาต่อที่ลุกแมนกระชากหนีมาจังหวะนี้เปิดเข้ามาบันเทิงแล้วใส่เสาแรกยิงแล้วก็โอ้เคลียร์ไปก่อนโอ้โหยังคืนหลังอีกเหลือจะเชื่อแล้วก็น่าจะช้าไปแล้ว LIVERPOL โอ้โห จบเลยอย่างเงี้ยคือพลาดจากการเล่นเกมรับทั้งนั้นเลยนะวันนี้ครับประกบคู่กองหลังไม่ดีและลูกที่2ครับกองกลางตัวรับก็ไม่เบรกให้เลยฮะกลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยก็โดนนิวคาสเซิลที่ฟอร์มโคตรดีครับเฉือนไป 2-1 และก็รับถ้วยแชมป์ไปเลย LIVERPOL ก็ต้องจำบทเรียนนี่แหละครับเจอร์เก้นคล็อปอะไรครับผมทีมตอนนี้เนี่ยถือว่าวิกฤตไหมก็ถือว่าเริ่มแล้วนะเพราะว่า ปัญหาของ LIVERPOOL ที่ชัดเจนมากตอนนี้คือการเบรกเกมรุกของฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยครับในช่วงต้นฤดูกาลนะครับการที่มีไบเซติกเนี่ยยังถือว่าเป็นการรับอาชีพและน้องก็ยังทำได้ดีนะเรียกว่าถูไถได้อยู่แต่ว่าตอนเนี้ยไม่มีใครเลยนะครับระหว่างเทเลอร์มอร์ตันกับไบเซติกแต่ก็เรียบร้อยครับการปรับเปลี่ยนการวางแผนในการซื้อตัวและปล่อยนักเตะมันเป็นผลพวงมาทำให้ LIVERPOOL ในปีนี้เนี่ยชวดแชมป์คาราบาวคัพไปเลยฮะการที่ไม่มีกลางรับอาชีพนั่นคือปัญหาหลักของ LIVERPOOL ในชุดนี้เลยนะก็อาจจะมีโรบอตก้าที่มีความหนักนิดนึงแต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับเป็นตัวหนักขนาดนั้นนะซึ่งหมายความว่าตอนนี้ LIVERPOOL แดนกลางขาดพลังงานไปเยอะและการไม่มีกลางรับอาชีพนะครับโดยการปล่อยตัวแบบ นะครับอย่างเทเลอร์มอร์ตันไปแล้วก็ไบสติกถือว่าเป็นเรื่องเสียหายของ LIVERPOOL นะตอนนี้อย่างแรงเลยฮะ หลังจากนั้นก็ต้องมาสู้ศึกกันต่อในศึก FA คัพนะครับหลังจากที่ชวดแชมป์คาราบาวคัพไปก็ว่ากันต่อในรายการเก่าแก่อย่าง FA คัพนะและแน่นอนครับรูปเกมของ LIVERPOL เกมนี้ไม่ได้ดีเลยครับสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยถือว่าพลิก ล็อกจัดๆในการ LIVERPOL ตกรอบ FA คัพอย่างเนิ่นๆเลยนะกับการแพ้ลูตันทาวน์ครับทุกคนโอ้โหช็อกโลกเลยทีนี้ กลายเป็นว่า FA คัพรอบ 5 สุดท้าย LIVERPOL เนี่ยก็ถือว่าสะดุดตกรอบไปเลยครับอาจจะเรียกว่าช็อกช้ำจากเกมที่แล้วอยู่นะครับยังช็อกอยู่นะ เกมนี้ก็ถือว่าเล่นไม่ได้ดีแล้วก็เปิดบ้านแพ้ลูตันทาวน์แบบ 1-0 นะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มากกับการแพ้ในบ้าน หลังจากนั้นครับ LIVERPOL จะต้องทำการรวบรวมสมาธิครับและก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาร์เซนอลต้องหาแต้มให้เจอครับในเกมนี้ก่อนที่จะไปเจอกันต่อในเลกที่ 2 ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอาแจ็กนะต้องเรียกความมั่นใจและก็วิกฤตอย่างต่อเนื่องครับ LIVERPOL เปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลอีกครั้งครับโอ้โหเรียกว่าเป็นการแพ้ 3 นัดที่แทบไม่ค่อยเกิดขึ้นกับ LIVERPOL มาก่อนนะในยุคเจอร์เก้นคล็อปครับโอ้ถือว่าช่วงนี้วิกฤตจัดๆจริงๆแล้วนะและแน่นอนครับก็เดินทางมาถึงเกมสำคัญอีกหนึ่งเกมซึ่งเกมเนี้ยตัดสินชะตาของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในเกมแรกเนี่ยเราแพ้มา 3-2 ครับโดยการที่มีผลต่างเพียงแค่1ลูกครับเกมที่2เนี่ยต้องบุกไปเยือนที่อาแจ็กแล้วก็ต้องชนะให้ได้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยความถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือในเรื่องของ LIVERPOL ครับถ้าย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่เกมกับนิวคาสเซิลแพ้มาในศึกคาราบาวครับรอบชิงครับหลังจากนั้นก็พลาดท่าตกรอบเอฟเอคัพกับลูตันแล้วก็แพ้อาร์เซนอลต่อในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ LIVERPOL เนี่ยค่อนข้างที่จะเป๋ครับและก็เจอร์เก้นคล็อปต้องพยายามเรียกโมเมนตัมกลับมาให้ได้ฮะอะไรครับผมเกมนี้ถือว่า มีตั๋วแชมเปี้ยนลีกเป็นเดิมพันครับถ้าชนะได้เข้ารอบต่อไปถ้าแพ้ตกตรงรอบนี้เลยฮะและก็ความมั่นใจน่าจะดิ่งลงเหวอีกครับทางด้านของ LIVERPOL ชุดพิการครับวันนี้เรียกว่าปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งเหมือนกันครับไม่เปิดขวาครับคืนกลับมาที่คริสเตนเซนครับพยายามจะเจาะอยู่ตรงกลางตามมาที่โอลินหลุดมาจังหวะนี้โอลินสวยๆโอลินบนเข้าด้านในความสามารถเฉพาะตัวโอลินมาแล้วจังหวะนี้เอาดิเครื่องสนามโอลินแล้วโอลินจังหวะนี้ยิงโอ้โหลูลี่มันโอ้โห สุดยอดจริงๆฮะคือเรามาคนเดียวครึ่งสนามแต่ลุลลี่บอกเบรกไว้ตรงนี้ก่อนพี่โอ้โห แล้วเปิดมาเสาแรกอย่างนี้โอลินมงแล้วลงพื้นเรียบร้อยเอาเป็น 1-0 จากเกมนี้ <laughs> มาแล้วฟิโกโอลินโอ้โหถือว่าความพยายามของโอลินนี่ช่วยให้ทีมเนี่ยได้ลุ้นอยู่คนเดียวจริงๆนะ ตั้งแต่ลากกลางสนามมาแล้วครับในจังหวะนี้ขึ้นเช็คก่อน น่าจะเป็นเมดิกหรือเปล่าครับหรือว่าไจโรวิชไม่แน่ใจนะกองกลางตัวรับรูปร่างสูงใหญ่แล้วเราก็บ่งเช็ดเข้าเสาสองได้สวยมากครับ อุบอลถือว่าแม่นเป๊ะที่เสาแล้วก็เข้ากรอบไปอย่างสวยงามอะไรครับผม1-0และสกอร์เท่ากันแล้วเกมนี้เตะมุมเข้ามาจังหวะนี้เสาแรกโอลินมงไม่ได้ครับ ปั๊มออกไปที่โอลิเซ่ฝากมากาบีเปิดเสาสองแล้วหูติดลูลี่โอ้ถ้าข้ามมานี่รออยู่แล้วเมนเดสขึ้นมาด้านหน้าเมดิน่าเอาเก็บได้สวยครับกาบี้ฝากมาไม่แทงขึ้นมาครับกาบี้ชอบดึงจังหวะและจังหวะนี้ช้ามาโอลินดึงเข้าซ้ายโอลินจังหวะนี้ปั่นซ้ายแล้วโอ้โห ไม่เข้ากรอบโอ้โห เวลา1นาทีครับและก็เรียบร้อยครับโอ้จบกันไปที่สกอร์1-0ครับใน90นาทีและแน่นอนครับต่อเวลาพิเศษครับอย่างนี้เพราะว่าสกอร์มันเท่ากันนะครับและจะมีการเปลี่ยนตัวครับฝากฝั่งของอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับชาวิโรวิชโดนออกครับเป็นด้านของ วานบอมเมลครับลงมาแล้วโอลินครับลงมาเชื่อมต่ำครับ ฝากข้ามฟากไปโอ้แล้วโอลินเจ็บโอ้ยโอลินเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะโอลิน โอ้ยลูกนี้เจ็บเองด้วยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับน่าจะเป็นเข่าซ้ายทุกคน คือน่าจะเป็นการ โอ้โหเปิดแล้วก็เจ็บเองครับโอ้โหลั่นหรือเปล่ากึบหรือเปล่าอย่างเงี้ย ดูครับขอบอลเองด้วยครับจับแล้วก็ เปิดแรงๆแต่น่าจะพลิกอะไรสักอย่างแล้วก็โอ้โหลงไปกองเลยเรียบร้อยครับโอ้โห และกักโปลงมาครับในครึ่งหลังนะฮะและตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วง120นาทีแล้วทด1นาทีเท่านั้นครับ น่าจะตัดสินด้วยยิงจุดโทษนะทุกคนดูจากทรงแล้วนะเรียบร้อยโอ้โหยิงจุดโทษครับและโอ้โหถือว่าเราได้เพียงแค่นั่งดูเท่านั้นแม่อยากเป็นคนยิงเหมือนกันนะ แต่ต้องมาลุ้นทีมเลยครับว่าจะสามารถผ่านจุดโทษนี้ไปได้หรือเปล่าครับอะไรครับคนแรก ของอาแจกจังหวะนี้ยิงแปรแล้วก็เรียบร้อยครับแปรเบาๆแต่ว่าทางดีนะ และคนแรกเป็นคนที่กัปโปของลิเวอร์พูลจังหวะนี้เข้ามาซัดและยิงดีเหมือนกัน คนที่2แจกครับออบานเข้ามากดจังหวะนี้แล้วแปรเข้าขวาโอลิซอนเบเกอร์ซื้อตรงกลางครับ คนที่2เป็นดีอาร์ชของลิเวอร์พูลและจังหวะนี้เข้ามาซัดยิงขวาอีกแล้วก็เป็น2ประตูของลิเวอร์พูลเช่นเดิม เบิร์กไวครับคนที่3วิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้แล้วหูยิงโคตรคมเลยโอ้ มาติเนลลี่คนที่3 LIVERPOOL ครับวิ่งเข้ามากดจังหวะนี้แล้วหูเกือบไปเหมือนกันเลือกตรงกลางเลย คนที่4คอนเซเซาของอาแจกครับวิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้ไล่โซเบเกอร์พุ่งไปเซฟได้ แล้วฟองโซเดวี่คนที่4ของ LIVERPOOL วิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โห ถ้าแจกยิงไม่เข้านะลูกนี้จบเลยครับ และคนที่จะยิงเนี่ยเป็นเปเป้ครับถือว่าเป็นคนที่แพรวๆที่สุดในสนามเลยก็ว่าได้วันนี้ เปเป้ดวลกับไอโซเบเกอร์จังหวะนี้วิ่งเข้ามายิงตรงกลางครับถือว่าปิดไปได้ฮะคนสุดท้าย LIVERPOOL ตัดสินครับที่เมดิน่าคนที่เล่นห่วยที่สุดใน LIVERPOOL วันนี้ครับโอ้โหจะเป็นคนตัดสินชะตา LIVERPOOL ครับเมดิน่าวิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้กดซ้ายเรียบร้อยโอ้โห LIVERPOOL ผ่านเข้ารอบต่อไป แบบสะบักสะบอมจะจัดและก็เส้นสังเวยโอลินไปทุกคนไม่รู้ว่าพักนานแค่ไหนอย่างน้อยเราได้เห็นนะครับถึงแม้ฟอร์มจะไม่ดี3นัดที่ผ่านมาแต่ว่ายังมีสปิริตที่ดี LIVERPOOL ครับยังสู้อยู่นะ ถือว่ายังมีสปิริตที่ดีครับสำหรับทีมนี้ และประเด็นคือเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าครับฉีกครับ3เดือนครับโอ้พักยาวๆเลยทีนี้โอ้โห อย่าบอกนะว่าฟอร์มที่ดีขนาดนี้ครับเล่นไป43เกมยิงไป35ประตูจะโดนเบรกเพราะว่าการบาดเจ็บของวิโก้ลินครับนั่นหมายความว่าถ้าโอลินนะครับผมพัก3เดือนหมายความว่าฤดูกาลนี้โอลินจะปิดเทอมเรียบร้อยครับเราไม่มีโอกาสที่จะช่วยทีมได้แล้วครับไม่ว่าจะเป็นรายการใดๆก็ตามเพราะว่าสุดท้ายโอลินพักยาวไปแล้วครับโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากๆครับของฤดูกาลนี้เดี๋ยวไปดูว่า LIVERPOOL กับอีก3เดือนต่อไปข้างหน้าตรงนี้ไม่มีโอลินจะเกิดอะไรขึ้นและจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ไหมหรือว่าจะคว้าแชมป์อะไรเพิ่มเติมได้ไหมต้องมาลุ้นครับ และแน่นอนครับตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษจบลงเรียบร้อย LIVERPOOL จบลงที่อันดับที่4ของตารางนะโดยการขาดกองหน้าอย่างโอลินไปเนี่ยก็ส่งผลในการผลิตสกอร์เนี่ยลดน้อยลงนะครับผมและก็แน่นอน LIVERPOOL ก็สามารถเอาตัวรอดนะก็ถือว่าได้ตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตัวสุดท้ายเพื่อจะไปเล่นต่อในปีหน้านั่นเองครับในส่วนรายการ FA ครับ LIVERPOOL ก็ตกรอบตั้งแต่ลูตันทาวน์แล้วนะครับผมก็ถือว่ารอบที่5นู่นเลยนะครับอันนี้เนี่ยตกรอบตั้งแต่โอลินอยู่แล้วนะแต่ว่าที่ช็อกโลกไปกว่านั้นครับโอลินเนี่ยหายไป2เดือนครับทุกคนกล้ามเนื้อต้นขาฉีกครับแต่ว่าประเด็นคือ LIVERPOOL ครับ ช็อกโลกโดยการเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเฉย <laughs> ผมจะบ้าตายนี่คือรายการที่โอลินใฝ่ฝันมากๆครับไม่รู้ว่าเราจะได้ลงเล่นหรือเปล่าเพราะว่าเราเจ็บ3เดือนครับน่าจะไม่ทันหรือเปล่าต้องไปลุ้นกันต่อนะหลังจากรอบ16ทีมนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือแมนยูเจอกับ LIVERPOOL นะครับเป็นศึกแดงเดือดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก LIVERPOOL ก็สามารถชนะลูกได้เสียรวมเนี่ยไปได้4-2นะรอบเซมิไฟนอลเนี่ย LIVERPOOL ก็สามารถที่จะเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้3-2และก็ดันเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศแบบตัวผมก็งงเหมือนกันว่ามายังไงและการชิงชนะเลิศจะเริ่มต้นในวันที่6เดือนหน้าแต่ประเด็นคือเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทางซ้ายบนบอกว่า match fit in 8 day นั่นหมายความว่าเราจะใช้เวลา1อาทิตย์ในการเรียกความฟิตและก็อาจจะได้มีโอกาสลงรอบชิงชนะเลิศกับปารีสเฮ้ย ผมนี่ตื่นเต้นจัด หรือว่าโชคชะตาเนี่ยมันกำหนดมาแล้วว่าโอลินจะได้กลับมาทันนัดชิงชนะเลิศกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ section ที่เราได้คะแนนมากที่สุดครับเพื่อที่จะบิ้วแต้มให้ได้มากที่สุดนะ อย่างน้อยวันนี้เราต้องได้ติดตัวสำรองในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศนะ ไม่งั้นนอนไม่หลับแน่นอนนะเอาล่ะเรียบร้อยโอเค อย่างน้อยก็ติดตัวสำรองครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรฮะและเกมกับปารีสครับเริ่มต้นยังเสมอ 0-0 ครับโอ้โหถือว่าอะไรครับผมยังเสมอกัน 0-0 ครับผ่านไป 76 นาที และโอลินจะได้ลงมาแทนมาคัสเอ็ดเวิร์ดในตำแหน่งหน้าขวาครับโอ้โห อะไรถึงแม้ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเราแต่ว่าโอเค ได้ลงมาสัมผัสในรอบชิงและก็หวังว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไม่มากก็น้อยครับอะไรครับผมนัดชิงชนะเลิศแบบกระทันหันนะ วิโก้ลินครับ comeback กลับมาในรอบ 3 เดือนครับโอ้โหมาใน look ใหม่นะผมเผ้าไม่ค่อยจะมีแล้วก็หนวดเคราเต็มครับเอาละครับในตำแหน่งหน้าขวาวิโก้ลินยังเสมอกัน 0-0 ครับมีเวลาอยู่ราวๆจังหวะนี้เข้ามาด้านในเมนเดสเปิดเข้ามาโอลินอยู่ตรงกลางโอลินขึ้นโหม่งไม่ถึงแล้วบอลทะลักมาจังหวะนี้โอโรโยยิงแล้วบอลโอ้โหแย่ไปหน่อยโอโรโยกาบี้ฝากที่โอลินโอลินดึงเข้าเท้าขวาแล้วโอลินเปิดจังหวะนี้ครอเข้ามาเสาแรกเก็บได้ที่ดีอาร์ตยิงติดโอ้โหถือว่าแม่ได้ลุ้นแล้วเป็นการ cross ที่สวยงามมากเอ็มบัปเป้จังหวะนี้วนเข้ามาตรงกลางเอ็มบัปเป้เลี้ยงมาด้านซ้ายเองเอ็มบัปเป้ความเร็วบังอยู่ม้วนเข้ามาเอ็มบัปเป้ส่งมาที่ชาลูกูยิงแล้วติดเซฟไอโซนโอ้โหเกือบไป LIVERPOOL ครับจังหวะสุดท้ายต้องระวังให้ดีแล้วจะได้สวนกลับจังหวะนี้แอนโดฝากต่อมาที่โอลินเอาและบันเทิงเริงรมกระชากของโอลินความเร็วหลังจากเจ็บเนี่ยบอกเลยว่ามาแล้วโอลินหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ฝากเข้าตรงกลางแล้วตามดาวก็มาโหมาหิมเหลือจะเชื่อมึงไม่ยิงมาเลยว่าเพื่อนโอ้โห จับทำไมวะน้าแล้วฝากสวนมาที่ลีคางอินติดซาลิบาปั๊มเคลียร์มาได้ก่อนครับไอโซเบเกอร์สาดขึ้นมา แล้วจังหวะนี้ก็หมดเวลาเรียบร้อยโอ้โห LIVERPOOL โอกาสทอง LIVERPOOL เหลือจะเชื่อราฮิม ยิงติดเซฟของดอนนารุม่าเฉยเลยเอาเลยครับโอ้โหเป็นไปได้ครับ LIVERPOOL จังหวะ โอกาสทองเมื่อกี้ครับไม่ได้ประตูครับโอ้แล้วอ้อมมาสวยจังหวะนี้คอนเซเซาเอ็มบัปเป้กระชากหนีมาเอ็มบัปเป้จังหวะนี้ยิงแล้วเซฟอลิซอนโอ้โหต้องยกมือให้อลิซอนครับยังเซฟได้อยู่ไม่งั้น LIVERPOOL นี่โอ้โหโดนไปหลายครั้งนะวันนี้และจังหวะนี้ครับด้านในมาตามช่องแล้วมาสวยๆที่ดีอาร์ตโอลินจับได้โอลินจังหวะนี้กดซ้ายเองแล้วโอลินเซฟอีกทีโอลินซ้ำอีกทีโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับการจบสกอร์วันนี้วะเนี่ยจังหวะเมื่อกี้ถ้าเป็นโอลินในช่วงก่อนเจ็บเนี่ยบอกว่ายังไงก็เข้าครับแต่ว่าแม่เหมือนกับวันนี้เนี่ย ยังล้างสนามไปนานและจังหวะจบโอ้โหลูกเมื่อกี้ถือว่าน่าผิดหวังมาก บาฮิมเลือกออกซ้ายสุดไปเลยที่เมนเดสแล้วฝากมาตรงนี้ครับเอนโดแทงต่อป้ายต่อจังหวะนี้มาสวยมากๆแล้วเราขอด้านในดีอาร์ตฝากมาช้าอีกแล้วโอ้โห เหลือเวลาไม่เยอะแล้วเอ็มบัปเป้จังหวะนี้กระชากหนีเอ็มบัปเป้มาสุดด้านในเข้าต่อมาแล้วเจ้าดีคางยิงโอ้โห LIVERPOOL เหลือจะเชื่อโดนจังหวะสุดท้ายปารีส โอ้โห วันนี้เป็นไปได้ LIVERPOOL ครับโอ้โหกำลังจะจบลงด้วยการยิงจุดโทษซะแล้ว แต่ว่ามาโดนหมัดน็อกครับคือเอาเอ็มบัปเป้ไม่อยู่นะ และลูกนี้นูโน่เมนเดสก็ไม่ได้มีความระวังคังอินแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห LIVERPOOL วันนี้เนี่ยหลายจังหวะที่มันควรจะต้องยิงประตูชัยมันไม่มาทุกคนพอมันไม่มาเนี่ยโอ้โหมันก็ถือว่ามันไม่ใช่ดวงของ LIVERPOOL จริงๆครับ เหลือเชื่อเหมือนกันนะหลายจังหวะที่มันควรจะต้องจบให้ได้แต่ว่า มันเหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่างทำให้ LIVERPOOL วันนี้เนี่ยจบสกอร์ปารีสไม่ได้ครับก็ถือว่ามันนี้ไม่ใช่วันของเราจริงๆครับไม่ใช่วันของ LIVERPOL เลยฮะก็ถือว่าวันนี้เนี่ยได้มีส่วนร่วมในการเล่นนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแต่ก็ยัง ถือว่าผิดหวังครับไม่ได้แชมป์ แต่ก็ถือว่าได้ลงมาช่วยเพื่อนร่วมทีมอย่างเต็มที่แล้วนะและก็ต้องไปว่ากันต่อในอาชีพการค้าแข่งต่อๆไปของวิโก้ลินครับว่าจะมาเมื่อไหร่สำหรับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนครับวิโก้ลินครับในปีนี้นะครับสรุปสุดท้ายแล้วเล่นไปทั้งหมด44เกมนะ35 ลูกครับจาก44รายการทั้งหมดครับและก็ฟอร์มเฉลี่ยอยู่ที่ 8.43 เรตติ้งส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้ลงไปทั้งหมด26เกมครับยิงไปทั้งหมด18ลูกนะ12แอสซิสต์นะเฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องมากๆยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนักเตะที่เป็นดาวซันโวคือทางด้านของวิโก้ลินนะยิงไป10ประตูจาก9แมตช์ครับถึงแม้ทีมจะไม่ได้แชมป์แต่ว่าก็ได้ดาวซันโวไปครับคาราบาวครับโอลินก็เป็นดาวซันโวที่5ประตูนะโอ้โหเรียกว่ารายการที่ไม่ได้แชมป์เนี่ยก็ได้ รางวัลส่วนตัวไปค่อนข้างเยอะนะโอลินนะ และก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมตกเป็นของเปโดกองซาเวสที่30ประตูโอ้โหยิงเยอะมากครับปีนี้กองซาเวสนะส่วนโอลินเนี่ยไม่ติดนะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยเล่นไปแค่26เกมเท่านั้นครับหลังจากนั้นก็เจ็บยาวไม่สามารถผลิตสกอร์ได้ก็ จบลงที่26นัดและก็18ประตูนั่นเอง สวีเดนครับก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกับฝรั่งเศสไอร์แลนด์และก็เม็กซิโกนะใครอยากดูโอลินลุยฟุตบอลโลกก็ต้องอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยครับแล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยกันเดี๋ยวมาแน่นอนหลายๆอย่างทำให้ LIVERPOL ไม่สามารถถึงฝั่งฝันอะไรได้เลยครับในปีนี้และมาว่ากันต่อในคลิปถัดไปใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย